นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานทางฝั่งจักรวาล MCU ที่น่าสนใจไม่น้อยครับ กับ What If แอนิเมชันซีรีส์ที่เพิ่งประเดิมตอนที่ 1 ไป เนื้อหาของซีรีส์นี้จะพูดถึงอีกหนึ่งจักรวาล MCU ที่แตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์โดยสิ้นเชิง กัปตันอเมริกาอย่างสตีฟโรเจอร์ถูกเปลี่ยนบทบาทมาเป็นกัปตันคาร์เตอร์คนรักของเขาแทน เราจะมาดูกันครับว่าตอนที่ 1 ของ What If เรื่องราวจะน่าสนใจและแตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์มากแค่ไหน อย่างแรกที่สังเกตได้ชัดครับ กับลุคของฮีโร่ที่เปลี่ยนจากผู้ชายอย่างสตีฟโรเจอร์มาเป็นเพ็กกี้คาร์เตอร์ และจุดกำเนิดของกัปตันคาร์เตอร์นั้นก็คล้ายกับสตีฟโรเจอร์ในเวอร์ชันภาพยนตร์ครับ มีการทดลองเซรุ่ม super soldier คนแรก เพียงแต่ตัวเพ็กกี้เองนั้นเลือกที่จะอยู่ดูสตีฟในห้องทดลอง แทนที่จะดูอยู่ห่างๆนอกห้องเหมือนในเวอร์ชันภาพยนตร์ และตัวสตีฟเองที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ของสมุนไฮดราจนไม่สามารถเข้าการทดลอง super soldier ได้ มันเลยทำให้เพ็กกี้ต้องตัดสินใจเข้าทดลองแทนสตีฟครับ เพื่อไม่ให้การทดลองที่ทำมาต้องสูญเปล่า อย่างที่ 2 ชุดที่กัปตันคาร์เตอร์สวมใส่ตอนออกรบนั้น มีความแตกต่างจากเวอร์ชันสตีฟโรเจอร์ตรงลายธงชาติครับ ทั้งตัวชุดและโล่ เพราะของเพ็กกี้คาร์เตอร์นั้นจะเป็นของประเทศอังกฤษ ตามสัญชาติของตัวละครแหละครับ แถมลีลาการต่อสู้ของเธอนั้นก็ดูคล่องแคล่วดุดันกว่าสตีฟซะอีก เพราะตัวเพ็กกี้เองเป็นทหารที่มีประสบการณ์ในสนามรบมาก่อน อย่างที่ 3 การสอดแทรกประเด็นความเหลื่อมล้ำของเพศหญิง การกำเนิดของกัปตันคาร์เตอร์นั้นกลายเป็นที่ไม่พอใจของผู้พันฟลินแหละครับ ซึ่งมองว่าผู้หญิงไม่ควรเป็นแนวหน้ารบในสนาม จุดนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อย ซึ่งในฉบับภาพยนตร์มีแค่เรื่องที่ส่งสตีฟโรเจอร์ขึ้นโชว์ตามงานต่างๆ เพื่อเรียกขวัญกำลังใจและห้ามลงสนามรบจริงเท่านั้น อย่างที่ 4 ครับ เพื่อนรักอย่างบักกี้บานที่เคยพลัดตกรถไฟในเวอร์ชั่นภาพยนตร์สำหรับแอนิเมชันซีรีส์นี้เจ้าตัวยังคงปลอดภัยดีแหละครับ ถึงแม้ใน trailer ตัวอย่างเราจะเห็น Winter Soldier แต่ตอนแรกของ What If นี้ก็ยังไม่ได้เล่าเกี่ยวกับตัวของบักกี้บานมากนัก เจ้าตัวยังคงเป็นเพียงทหารของหน่วย 107 และเป็นเพื่อนรักของสตีฟโรเจอร์เท่านั้น อย่างที่ 5 บทบาทของสตีฟโรเจอร์ใน What If ที่ยังมีความโดดเด่นและถูกหยิบมาใช้งาน เจ้าตัวได้ออกรบเคียงคู่กับกัปตันคาร์เตอร์ ภายใต้หุ่นรบพิฆาตไฮดราครับ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยฮาวเวิร์ด สตาร์ก ตรงนี้ผมว่าเป็นไอเดียที่เท่ไม่น้อยเลยแหละครับ ความเป็นสตีฟโรเจอร์ที่ถึงแม้จะอยู่ในไทม์ไลน์ไหน เส้นเรื่องใด ก็ยังคงช่วยเหลือผู้คนได้เสมอ อย่างที่ 6 บทบาทตัวร้ายอย่างเรสกาลยังคงเดินตามสูตรเดิมเหมือนในเวอร์ชันภาพยนตร์แหละครับ การตามหาเทสแรกเพื่อนำพลังของมันเข้ามายึดครองโลก แต่จุดที่แอบเสียดายไปนิดคือบทที่น้อยไปหน่อย แถมดันตายง่ายไปหน่อยล่ะครับ อย่างที่ 7 ปีศาจปลาหมึกยักษ์ที่เจ้าเรสเกลอัญเชิญมาโดยใช้พลังของเทสแรก ดูเป็นศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อกับคาร์เตอร์ไม่น้อยครับ ในส่วนต้นกำเนิดของผู้พิชิตไฮดราตัวนี้ ผมเองก็ไม่ทราบแน่ชัด แต่ดูไปดูมาก็มีความแอบคล้ายกับไฮส์วายร้ายคนสำคัญในซีรีส์ชุด Agent of S.H.I.E.L.D. อยู่ไม่น้อย แต่เพียงแตกต่างกันตรงรูปลักษณ์เท่านั้นเองครับ อย่างที่ 8 การเสียสละของกัปตันคาร์เตอร์ที่คล้ายกับเวอร์ชันภาพยนตร์ตอนท้ายเรื่อง ในเวอร์ชันภาพยนตร์นั้นกัปตันอเมริกาที่เราเห็น คือเจ้าตัวได้บังคับยานพุ่งลงน้ำ แต่ในเวอร์ชันซีรีส์กัปตันคาร์เตอร์นั้นได้ทำการผลักปีศาจปลาหมึกยักษ์กลับเข้าไปในมิติเดิม และเจ้าตัวก็ได้ไปโผล่ในอนาคตอีก 70 ปีข้างหน้าแหละครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่แค่ตอนแรกก็ทำให้คนดูตื่นเต้นไปไม่น้อย ถึงแม้จะแอบเสียดายตรงที่ตัวซีรีส์ค่อนข้างสั้นไปหน่อย บทต่างๆของตัวละครเลยดูรวบรัดไปซะเยอะ เราคงต้องมาลุ้นกันในตอนต่อไปแหละครับ ว่าเรื่องราวของกัปตันคาร์เตอร์จะไปต่อยังไง และจะมีฮีโร่คนไหนโผล่มาให้เราเซอร์ไพรส์กันอีก สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนถูกใจคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเรา